เอาละครับเจ็ดตัวจริงของเจ็ดตัวแรกของ Arsaipa ลงมานะครับวันนี้ ครูเบมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งครับ พี่พีชเจ็บนะครับเป็น พิชิตครับเฝ้าประตูแทนครับ แล้วก็สองกองหลังครับที่แจ้งเกิดในรายการ บี เอส แอล มาฮะ เต้กับภูริฮะ
ไม่ได้ แทงมา
ตูเล่นกลางนะครับวันนี้
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
เจ้าซันเป็นปีกขวาครับเป็นปีกซ้ายแล้วก็วินเล่นหน้าครับลองดูครับเป็นยังไงครับตำแหน่งแบบนี้ การแข่งขันเริ่มต้นขึ้นนะครับ
แกะออกมาไม่ได้
กรรมการบอกรอแป๊บหนึ่งฮะ
เรียบร้อยครับ
วีซ่าจะได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นนะฮะ Arsaipa ชุดสีม่วงครับ บุกจากซ้ายไปขวานะครับ
ย่าอะคาเดมี่ยิงออกนำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ประตูยกมือประตู
กรรมการเช็คความพร้อมครับเกมเริ่มต้นครับ วีซ่าเริ่มเขี่ยลูกฮะเสร็จบอลไปด้านหลังครับวีซ่า
เป็น เมืองย่าคาเดมี่ครับทีมออกนำ
บอลอยู่ที่ตูนครับตูนล็อกไปไปที่ บี เอ็ม บี เอ็ม มาที่วินวินจับบอลได้วินพยายามจะล็อกพยายามจะของบอลไว้ก่อนสวยฮะ ไปที่ตูนตูนถ่ายไว้ บี เอ็ม ฮะ
ย้อนไป ท็อปบอลมาสั้น
จิ้มบอลออกไปเป็นลูกทุ่มของ
ๆเป็นบอลของเมืองย่า
ของน่าจะวีซ่าครับ
เมืองย่าเปิดไปจังหวะนี้ตัดอยู่ครับเมืองย่าลงอีกเมืองย่า เมืองย่าโอ้โหเจอปั๊มจังหวะนี้ครับวีซ่าปั๊มอยากอยากบังบอลออกหลังไปเป็นบอล เป็นเตะมุมของเมืองย่าคาเดมี่ครับ
วีซ่าทุ่มเข้ามา
บอลของเมืองย่าคาเดมี่ โยนเข้ามาแม
วี่ซ่าบุกขึ้นมาครับ
แถว
อือยังเตะติดทางด้าน
แล้วมาโต้กับทางวีซ่า
ภูริครับออกหลังเป็นลูกเตะมุมครับ
วีซ่าเข้าไป แถวสองไม่มีตัวซ้ำแต่ยังทันอยู่ ตัดเข้ามาหลอกสองตอนมายิงไม่ไม่ได้ครับเอาแล้วเมืองย่าโต้กลับเมืองย่า
วีซ่าโยนบอลมาล้นมา
มา
ข้างสนามครับไม่ทันครับเป็นลูกทุ่ม Arsaipa
ยังไง โอ้ย เปิดออกไป
บอลอยู่ที่ตูนครับ
ครับ ยิงไม่ได้ติดบล็อก เข้าทางเมืองย่าอยู่เมืองย่าเปิดเข้ามาแถวสอง
เป็นลูกทุ่มของทางวีซ่า
ยังเป็นบอลของเมืองย่าคาเดมี่เมืองย่ายิงโอ้
ซาทุ่มเข้ามา
ครับจังหวะนี้ครับ กลายเป็นบอล
ชนกันอยู่ครับบอลอยู่ที่ บี เอ็ม
เป็นบอลตั้งเตะจากหน้าประตูของวีซ่าครับ
มงเล่นมงเล่นได้เป็นลูกทุ่มของ Arsaipa ครับ
เล่นยังไงครับจังหวะนี้
สันทุ่มเข้าไปให้ตูน ตูนคืนกลับไปให้เต้ฮะเต้ยังไงเต้มองมาที่ตรงกลางตูนจับไม่อยู่แต่ว่าวินยังมา ถ่ายบอลคืนมาให้ภูริได้ภูริโยนมาบอลถึงวินฮะวินจับบอลได้มองที่เจ้าสันแล้วครับวินล้องสองลูกนี้ ผู้รักษาประตูยังขวาไปได้ครับ ทักทายครั้งแรกของ Arsaipa ครับ
เอาใหม่ครับเมืองย่า
บอลไปนี้ภูริโอ้ภูริเบิร์นสวยครับมาที่ตูนตูนไม่ได้เช็คโดน แย่เข้าไป วีซ่านี่เตตัดไว้ได้ครับ นี่ฮะดาวรุ่งจาก รายการ บี เอส แอล แจ้งเกิดมาแล้วครับ
เป็นออกหลังครับเป็น
จิมแมนเคลียร์ชัวร์ครับ
เป็นเตะมุมครับของเมืองย่า
แต่ว่าตอนนี้เสียเป็นลูกเตะมุมให้กับวีซ่า
แม่ อุ้ยคิดว่า
วีซ่าโยนขึ้นมาอย่างติดภูริอยู่ครับ วินเก็บบอลเล่นก่อนได้ดีครับ วินมาต้องดูว่าใครมา support
ตั้งแต่ต้นเกมเลยครับ แหมวีซ่าบอกแหมนี่สนามเรานะนาย
สวยครับสสันมาให้
น้อย
วินต่อไปให้ตูนตูนถ่ายไปให้ บี เอ็ม ครับ บี เอ็ม เช็คแล้ว บี เอ็ม บังไว้ก่อน อืมช่วยกันได้ดีครับบอลอยู่ที่ใครครับตอนนี้อยู่ที่ตูนตูนเหยียบบอลล้ม เสียบอลกลับไปให้วีซ่าฮะ
พลิกลากเข้ามาในเขตโทษ
บอลไปที่เต้ครับเต้จะส่งมาให้เจ้าซันแต่ยังไม่ถึงฮะ บอลล้นกลับไปให้ บี เอ็ม บี เอ็ม คืนมาที่ภูริ
เลือกเลือก
ตูนยังสไลด์ดักครับ
สองศูนย์ครับเมืองย่าคามี่ครับ
บอลกับอืม
จูเนียร์ยูสิบไปครับสองประตูต่อศู
เหมือนจะเริ่ม
นย์
จะเริ่มลนๆกันแล้วหรือเปล่าครับเด็กๆต้องนิ่งๆฮะ
ครึ่งเวลาแรก
เล่นตามแผนให้ได้ครับ
เล่นเอา
หนึ่ง บี เอ็ม ไปกระแทกออกไว้ครับ
เตะยาวๆจังหวะนี้ไม่มีอะไรครับเมืองย่าบอกบ้า มาใหม่ครับโอ้โหแกคุมแดนหลังนี่หน้าตาแบบจริงจังมากโอ้โห
ทุ่มครับเบียมทุ่มมาให้ตูน
หลอกหนุ่มๆในสนามยังขนาดนี้นะถ้าหลอกหนุ่มๆข้างสนาม
อืม
โอ้ ฝีเท้าเลยสุดๆครับไปอีกแล้วเมืองย่าโอ้ความรู้ความสุขของวีซ่าคาเดมี่ครับ แหม เอาแล้วมาพักทางเมืองย่าอีกเมืองย่า
ยังสไลด์ออกไปได้ครับสกอร์ยังอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่นะครับ Arsaipa กับ วีซ่าอะคาเดมี่ครับ
ไปออกมาเมืองย่าหมุนไปไหน เมืองย่ายังไงยังไงยังไง
ตูนยังไปผลักออกหลังไปครับเป็นลูกตั้งเตะจากประตูครับ
บอลคืนหลังเนี่ยโอ้มาตรฐานสูงจริงนะ ไปได้ไม่ได้ย้อนหลังครับจากผู้ใหญ่ฮะ หลอกดึงหลอกโอ้สับอีกแล้วสับหลอกโอ้ยหลอก
บอลมาอยู่ที่ภูริครับ อ่ากรรมการบอกว่าลูกยังไม่นิ่งครับเล่นใหม่ครับ
สติเราเปิดขึ้นมาโต้กลับได้ไม่ได้อีกแล้วโอ้โหนี่ฮะเก็บคุมแดนหลังนะขนาดคุมแดนหลังยังขนาดนี้ครับโอ้โหถ้าคุม
โอ้ยใจเขากัน ยังช่วยกันบล็อกได้
โอ้ สุดๆครับ โอ้มาตรฐานจริงครับตอนนี้ผู้ใหญ่ผู้หญิง
เป็นลูกเตะมุมของวีซ่าครับ
แพ้ผู้ชายครับ แล้วการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนนี่ เด็กเยาวชนหญิงครับสามารถบวกอายุได้อีก
โยนมาลูกนี้ออกล้นออกข้างไปครับลูกนี้
สุดๆเนี่ยครับดูผ่านแกยากจริงครับโอ้ของหลังของเมืองย่า วีซ่าเอาวีซ่าดู กลับแล้วเมืองย่ามาเมืองย่ามาโอ้โหเมืองย่ายังไงเมืองย่ายังไงย้อนกลับมาเก่งแล้วตั้งปั๊มจับปั๊มแทงมาสาวโตสาวแกร่งสองแล้วแบบนี้ ลงไปเป็นเพื่อนแล้วครับตอนนี้สาวแกร่งแห่งเมืองย่า แหมดูทีมเขาบอกดูบอลหรือไม่ครับตัดนะพัก
สันทุ่มมายังยังไม่ออกครับจับสันยังมาได้ครับ
ดูแล้วที่ว่า
อยู่ที่เตเตเตมายังติดทั้งวีซ่าอยู่ลูกนี้อันตรายครับ
แม่มีการบอกข่าว
ยังช่วยกันได้ดีครับลูกนี้เจ้าสันยังมาจิ้มออกไปได้ดีมากลูก เฮ้ยนิ่งๆนิ่งๆลูกนิ่งๆ
เมืองย่าลองมือเจ็บเข้าไป เมืองย่าไปได้เมืองย่าลองอีกแล้ว
ยังเป็นลูกทุ่มของวีซ่าอยู่ฮะ
โอ้ย ข้ามข้าม แม่หลอกเก่งทั้งทีมครับเมืองย่าครับ ผู้ใหญ่
โอ้โหลูกนี้ฟูริเคลียร์ไม่เข้าแต่ว่าวีซ่าใจร้อนไปนิดนึงฮะยิงออกหลังไป เป็นลูกตั้งเตะของอาเซปา
มาใหม่ครับเมืองย่าเมืองย่าคาเดมี่เมืองย่าคาเดมี่ เมืองย่าคาเดมี่แม่
อยู่ที่ตู
โอ้จะหลอกเร็วไหม ผู้เล่นของวีซ่า วีซ่าเปิดโด่งๆมาเก็บได้ไหมก็ติดเมืองย่าอีกครั้ง มาอีกแล้วครับเมืองย่า ทันไหมไม่ทันครับจังหวะนี้ครับกลายเป็นบอลทุ่มของวีซ่าจูเนียร์ครับ
บอลมาทั้งนี้จับสันไม่ทันครับนิดเดียว
อ่า เต้นมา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 เต้น ว้าว
บินไล่อยู่ข้างบนครับยังตามไปบล็อกได้ครับ
มาใหม่
ชิโน่ขึ้นมาให้เตะเตะเตะแต่ยังติดบล็อกอยู่ครับไปที่ภูริภูริปล่อยออกหลังไปครับ
ลูกสามก็มาเมืองย่าคาเดมี่
เจ้าซันมองรอบตัวตลอดลูกไม่ต้องตื่นนิ่งๆนิ่งๆลูก
สามศูนย์ครับในครึ่งเวลาแรกครับ อาจูเนียร์ครับ
ไปข้างหน้าครับโอ้โหแต่ลูกนี้ไม่ยังทำลายจังหวะแต่ลูก ยังข้ามคานอยู่กับลูกนี้สำหรับวีซ่ายังศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่นะฮะ รายการนี้นี่แข่งสองครึ่งนะครับครึ่งละสิบสองนาทีครับ พักครึ่งสามนาทีตอนนี้อาเสป่าโดนบุกหนักเลยครับ
จับผมจับอยู่เลยเมื่อกี้ผมไม่จับเฉยๆอะไรประมาณนี้นะ แหมคอมเมนต์ในไลฟ์สดบอกไม่ต่ำกว่าสี่เมตร
เฮ้ยหาพื้นที่เดี๋ยวซันอย่าไปยืนกับเขาดิ
ยังไม่จบครับบอลยังไม่จบอะไรไม่แน่ไม่นอน ครับบอลลูกกลมๆมีรูอยู่ข้างใน
วีซ่ายังเคลียร์ออกยังไม่ออกครับ
วีซ่าเริ่มตั้งเกมได้แล้วครับตอนนี้
บอลกลับไปอยู่ที่ โอ้วินเก็บบอลเล่นก่อนครับโอ้โหโดน อืมมันมันไม่ไม่มียังไงครับมาที่เจ้าซันได้ดีครับ เจ้าซันคืนมาที่ตูนตูนมาที่วินวินต่อไปให้จิโน่อืมเกือบสวยฮะ มาที่เจ้าซันได้ดีครับลูกนี้เจ้าซัน โอ้โหยังโดนเสียบสไลด์ออกหลังไปทัดเจ้าซันด้วยฮะ เป็นลูกตั้งเตะของวีซ่าครับ เดิมได้บุกได้ตอบโต้ดีแล้วลูกดีแล้ว เกมสวยมากดีมากดีมาก
ออกนำไปแล้วสามประตูต่อศูนย์ครับ เมืองย่ามา
ไอ้ซันเกมรับ
เมืองย่าทางไหน
เออ เออดูด้วยลูกเกมรับอ่ะ ดีมากดีมากดีมากนั่นแหละ
ของเมืองย่าคาเดมี่ครับ
บอลกลับมาที่ตูนตูน
เพื่อนแล้วครับตอนนี้ เพื่อนได้ยินก็สงสัยจะทำหูแบบหูทะลวงเลย
อยู่ที่ซันเจ้าซันจับบอลลั่นไปนิดนึงฮะ
เลือดตายอะไม่ได้ยินครับแต่ว่างั้น
ภูลียังไม่ช่วยเคลียร์ได้ครับล้มไปทั้งคู่ฮะกรรมการบอกว่า เป็นลูก ใครได้ฟาวครับลูกนี้หันกล้องไม่ไม่ทัน เจ็บไปทั้งคู่ครับ
เมืองย่ายังไง ไม่ได้ครับจังหวะนี้ครับแม่
เจ็บที่ศีรษะทั้งคู่นะฮะเรียก
วีซ่าคาเดมี่
ปฐมพยาบาลกันแป๊บนึงก่อนครับ
บอลยาวๆกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาตามต่อครึ่งเวลาหลังครับ
ท่าน ขอสมาธิลูกไม่ต้องตื่นไม่ต้องลน นิ่งๆลูกนิ่งๆท่านทำได้ดีแล้ว มองรอบตัวให้ได้ลูก
นะครับเตรียมตัวให้พร้อมนะครับหลังจากจบการแข่งขัน
เสียน้ำตาเป็นนิดนึงครับบุริแต่ว่าลุกขึ้นมาเล่นได้ครับอดทนนะ ลูกนี้มาไม่ถึงจะสันครับเป็นลูกโตของ กระแทกข้างหลังครับเสียฟาวครับลูกนี้ โอเค
เปิดในวันนี้ครับ และหลังจากพิธีเปิดเสร็จสิ้นครับทั้งสอง
บนสองเลยบน จะทันมองมองรอบตัว
ทีมเตรียมตัวให้พร้อม เสือป่าอะคาเดมี่ครับจะพบกับอีเลเว่นอะคาเดมี่ที่สนามสามครับ สนามหญ้าเทียมและที่สนามสี่ครับ
ส่งไปลูกนี้โอ้โหจะเข้ายังโอ้โหยังไม่เข้าครับลูกนี้เอ๊ะสกัดออกจากเส้นมาครับ เกือบโดนเหมือนกันนะอะไรป่าแต่ตะกออยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับตูนตัดบอลไปได้ตูนพาขึ้นมา จ่ายมาให้วินวินหลังไม่โอ้ไปได้อืมแต่ว่ากลับตัวสู้ไม่ได้ครับบอลล้นไปถึงผู้รักษาประตูฮะ ประตูเตะเปิดมาตูนตัดได้แต่ว่ายัง control บอลไม่ได้วินลองยิงเร็วครับโอเค โดนสะกิดนิดนึงครับแต่ว่าบอลเลยไม่มีน้ำหนักครับเข้ามือผู้รักษาประตูวีซ่าฮะตอนนี้ ได้โต้กันโต้ไปโต้มาสนุกครับคู่นี้ บอลมาที่ตูนตูนไปให้จีโน่จีโน่ยังเก็บบอลได้ไหมฮะไปที่ตูนโอ้โหตูนเตะโว้ยแต่ว่ายังตามไปเก็บได้ด้วยความเร็วครับวันนี้อยู่ที่วิน วินโอไม่จีโน่สวยเลยครับ ตานเลยครับ เจ้าซันพยายามจะยิงเข้าไปดีดีมากซัน เอ๊ดีแล้วซันดีแล้วลูกดีมากวิเคราะห์อย่างนี้ดีมาก มองไว้มองไว้มองรอบตัวไว้ทำไงดี บอลกลับอยู่ที่ วีซ่าฮะลูกนี้ ไปได้ครับลูกนี้ถ่ายมาพิชิตยังรับไว้ได้ครับ ไม่หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับ ยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับระหว่างArsaipa U สิบเอ็ดกับวีซ่าครับในรายการเสาวกุลครับครับเดี๋ยวพัก ครึ่งกัน
บอลทุ่มของ
มาครับเริ่มต้นครับครึ่งหลังเปลี่ยนจาก
เมืองย่า
ขวาไปซ้ายบ้างครับบอลอยู่ที่กัปตันสองครับ กัปตันสองมาให้กัปตัน บี เอ็ม มันจะมาถึง บี เอ็ม แต่ว่าล่อเป้าไปนิดนึงครับอืมพิชิตเช็คแล้วปล่อยออกไปครับ
ยังไงเมืองย่า เมืองย่าโยโอ้ยไม่มีใครเลย
บี เอ็ม ลุยหน่อยลุยหน่อยไม่ต้องกลัว บี เอ็ม
แหมเตะออกมาเตะยังไม่พ้นอันตราย แต่ออกมาอีกครั้งเอาแล้วครับมาได้วีซ่าเจอ
อืมกัปตันยังไม่ช่วยไว้ได้โอ้บิงลงมาช่วยฮะบิงมาที่โอ้ บี เอ็ม
ไม่ได้ครับโอ้ย
อืมพิชิตยังปัดออกไปได้
ครั้งของเมืองย่าคาเดมี่ครับ การชี้อะไรครับ
บี เอ็ม นิ่งๆหน่อย บี เอ็ม นิ่งๆ
ขึ้นหลุดครับ
เป็นลูกเตะมุมของวีซ่าครับ
คู่ต่อไปทางสองสนามก็เตรียมตัวเลยนะครับน่าจะทราบโปรแกรมกันแล้วโอ้พูดผิด
อัง โอ้โหลูกนี้โดนปาดเข้าไปฮะหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับวีซ่านำ Arsaipa ไปได้ครับ
โอ้โหสนามสี่นี่คือวีซ่าจูเนียร์ครับสนามสามนี่เป็นวีซ่าใหญ่ฮะโอ้ใส่กันยับครับตอนนี้ พูดผิดอีกแล้วครับเนี่ยโอ้มาตรฐานกรรมการครับไม่ปล่อยผ่านครับทุกวันนี้ การทุ่ม
บีเอ็มนิ่งๆนะ
ครับต้องเป๊ะครับ
บอลมาอยู่ที่บีเอ็ม
เป็นบอลตั้งเตะจาก
โอ้โหบีเอ็มไปข้างหลังอืมไม่มั่นใจครับบีเอ็ม เออ
วีซ่าจูเนียร์
บีเอ็มมองแล้วครับแหมจะพยายามมาได้ดีครับ ดีมากบีเอ็ม
โยนออกมาเจอเมืองย่า
ไม่ไล่เสียไล่เสียไล่
วีซ่า วีซ่ายังไง
โอ้สวยครับกัปตันสกรีนให้พิชิตฮะ
ได้ยังได้ วีซ่าอ้าวเจอเมืองย่าดักได้เมืองย่าไป แล้วเมืองย่าเย้โอ้
บอลอยู่ที่โกโกไปที่
เราไปนิดเดียว
กัปตันสองฮะ
แม่ ถือว่าได้หรือจังหวะนี้ครับ
บอลยังอยู่กันที่มุมธงฮะ
ยังไม่มาครับลูกที่ห้าอย่าเพิ่งมา
ปาดเข้ามาลูกนี้
ลูกสี่ยังไม่มาลูกที่ห้า
อืม โดนจิ้มออกหลังไปฮะ
วีซ่าบอกเดี๋ยวจะจัดไปครับ
เสียเป็นลูก corner ให้กับวีซ่าครับ
ยังไงสกอร์ที่สี่จะเป็นของทีมไหนครับเมืองย่าปั๊มกันอยู่วีซ่าได้วีซ่ามา วีซ่าวีซ่ามาแล้วยังไง
สายโยนลูกเตะมุมเข้าไปล้นออกไปอีกข้างฮะ ทันไหมฮะลูกนี้ไม่ทันครับเป็นลูกทุ่มของ Arsaipa
ว้าว เป็นฟรีคิกของเมืองย่าคาเดมี่ครับ
บอลอยู่ที่กัปตันนะกัปตัน แต่เอาตัวบังอยู่ฮะตัวเล็กแต่ใจสู้ฮะ ยิงไกลลูกนี้ผ่านหน้าประตูออกไปครับวีซ่าเป็นลูกตั้งเตะของ Arsaipa
วีซ่า วีซ่า วีซ่ามายังไงแล้วลงไปแล้ววีซ่ามาวีซ่าตามวีซ่าเมืองย่าเตะกันมาโอ้โห
หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับตอนนี้วีซ่านำ Arsaipa อยู่ครับบอลอยู่ที่โกโกแทงมาตรงนี้แต่ว่ากับ
ออกอีกแล้วแม่
ตันอ๋อนี่เปลี่ยนโกลงไปเล่นหลังนะฮะกับตันมาเล่นหน้านะครับ
แม่ เจ็ดสิบเจ็ดหรือว่าอะไร
บอลอยู่ที่ บี เอ็ม
ลองตีแล้วเนี่ยตีหกเข้ามาก็ยัง
ดีมาก บี เอ็ม
มาใหม่เมืองย่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีแล้ว
วีซ่าจูเนียร์ครับ นี่ตะโกนบอกเพื่อนเลยเฮ้ยขยับหน่อยนี่ จับได้โอ้โหใช้เข่าจับบอลครับสุดยอดครับมาใหม่มาใหม่วีซ่าเบิ้ลไหมไม่เบิ้ล
กับโอ้กับตันโอ้บิงบิงไม่ไม่เทิร์นนะเมื่อกี้
กลับแล้วเมืองย่านี่ฮะ
โอ้ยังมาเคลียร์ออกไปได้ครับ วีซ่าลองยิงลูกนี้เช็คแล้วออกหลังไปครับ
นี่ทันด้วยทันด้วย ลองอีกแล้วเตะแหว พอดีครับตอนนี้
บอลมาที่โกครับ
เตะจากหน้าประตูของวีซ่า
โอ้โหโกจ่ายเข้ากลางลูกนี้โดนไหมฮะแม่ยังถากตัวไปครับ
จูเนียร์ครับเปิดบอลจากหน้าประตู มีการเปลี่ยนตัวนะครับตัวเปลี่ยนเกมสองตัวแม่รูปร่างสูงใหญ่ครับ เอายังไงลูกจะเข้าหรือไม่เข้าลูก
อีคิวหนีจากคู่ต่อสู้หนีให้ได้
หมายเลขสี่ของวีซ่าจูเนียร์ครับแม่
นั่นแหละหนีให้ได้นั่นแหละ
สูงมาร้อยแปด
กัปตันมองมาที่มีคิวสวยมากครับอีคิวจับดีไหมฮะโอ้โหโตอย่างโดนเบียดอยู่มา สวยสวย บอลอยู่ที่บีเอ็ม กระชากขึ้นไปลูกนี้ครับวีซ่าทางด้านซ้าย บีเอ็มยังสไลด์โอ้โหลูกนี้โดนที่บอลฮะ อืมโดนจุดโทษเลยครับบีเอ็มลูกนี้เสียบ
ยังทำได้ครับแล้วทำไมผมจะเป็นไม่ได้
ตัดสินใจพลาดไปนิดครับไม่น่าเสียบครับลูกนี้จะออกบอลจะออกหลังอยู่แล้ว
เป็นเตะมุมของ
โดนเป็นลูกโทษฮะในเขตเลยครับ
เต้นสั้นๆดูว่าลูกแกจะหลอกมุมอีกไหมอ้าวแม่ ขาอ่อนก็แบบนี้ครับผู้เล่นของเมืองย่าบอลทุ่มดีฮะทุ่มดีครับดาวตัวเล็กดาวตัวเล็กของวีซ่าขึ้นมาเอาแล้วครับบอลหมายเลขสี่มาแล้ว
สองประตูต่อศูนย์ครับวีซ่านำมาสายป่าครับ
จีนลงไปแล้วครับมาแล้วยังไงวีซ่าวีซ่าได้ไหมปั๊มกันอยู่วีซ่ามาแล้วเอาหมายเลขสี่ล็อกโอ้นี่เอาลงได้ได้ยังลุกขึ้นมาได้ทำได้เอาโหเมืองย่าเมืองย่าแทงขึ้นมายังไงวีซ่ามาใหม่วีซ่าหลุดใหม่วีซ่าเจอเมืองย่าปั๊มปั๊มยิงอย่างไร
ทำไมครับบอลไม่อยู่ที่พี่เอครับ
โอ้มันไม่ตรงกรอบแม่ ความขยันทุ่มเทของหมายเลขสี่ครับแม่ ต้องบอกว่าทุ่มเท
นั่นแหละอีคิวหนีมาหนีให้ได้
การปั๊มลูกดอกกับมือสัก
แล้วหนีไม่ออกเพื่อนส่งไม่ได้
อย่างเดียวเมื่อกี้ <laughs> โอ้แกสู้ใจ
บอลไปที่บิงครับ บิงมองยาวถึงไหมฮะมันยังติดบีเอ็มอยู่ฮะ อ่านั่นแหละดีแล้วอีคิวหนีอย่างนั้นแหละ
วีซ่าหลอกนี่ฮะเทคนิคของเด็กแทงเอาแล้วลูกเดีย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 วลูกไหนยิง
โอ้ยังไม่ได้ครับ
ยาวครับ
อีคิววิ่ง
ยาวอยู่ แม่ต้องบอกว่าอย่างนั้นแล้วจังหวะนี้ลูกนี้ของ
อ่าโอเคโอเคโอเค
วีซ่าเอาแล้วเจอ เมืองย่าหลอกเมืองย่าต้องกลับเมืองย่าไปไม่ได้ครับเจอวีซ่าดักได้เหมือนกัน วีซ่าวีซ่าเจอเมืองย่าดักแล้วลองโอ้โหเนี่ย
อืมกัปตันตัดดีๆกัปตันสอง
เด็กทุกวันนี้
ยังงัดกันอยู่ครับยังโดนกระแทกโอ้เสียบด้วย โอ้เสียบเปิดปุ่มนะครับแหมยังดีไม่โดนเท่าไหร่ฮะ
โอ้ ยิง
โอ้กรรมการไม่ให้ฟาวล์เลยฮะ
แต่สมัยเรา
เป็นลูกตั้งเตะจากวีซ่าครับ
ไม่รู้จะทำอะไรกันอยู่ฮะแต่เด็กทุกวันนี้ดูยิงอย่างเงี้ยดู ยิงอ้าวคุณพระเต๋าช่วยคุณพระเต๋าช่วย โอ้ มาใหม่ครับเมืองย่าเมืองย่ายังไม่เผาเกมบุกเลยเมืองย่าเจอวีซ่าดักแถวสอง ตรงไหมไม่ได้เอาแถวสองลูกยังอยู่บอลยังไม่ออกยิง
นี่
ดักไหมตีทิ้งไหมไม่ทิ้งไม่เอาแล้วครับฝั่งของวีซ่าไป
โอ้โหเตะโอ้ยคิวเตะเพื่อนขอโทษขอโทษลูก
กรรมการไม่ได้ว่าอะไรครับแต่มีการกระแทกกันแม่
หัวช้าไปครึ่งจังหวะครับเต็มเท้าเลยครับ
อ่อนก่อนหลังไปนิดนึงแต่ยังได้ครับเมืองย่าเมืองย่าแทงขึ้นมาเมืองย่าเมืองย่า
คิวยิง
ยังไง ยังไง
ลูกฟรีคิกลูกนี้ของวีซ่าครับ
ไม่ได้
เปิดเข้าไปยังติด บี เอ็ม อยู่ บี เอ็ม จับยาวไปนิดนึงยังบิงยังมาช่วย ได้อยู่ไปที่ อี คิว อี คิว สวยฮะ
เมืองย่าแทงลูกแม่วีซ่า
อืมพยายามจะเบียดฮะ
ไม่ได้แล้ว
ดีแล้ว อี คิว ดีแล้ว
มาใหม่ ผู้รักษาประตูออกมาแม่
อืมคิวตามอ่ะ
เจ้าหลูเลยครับผู้เล่นของเมืองย่ามาตอนไหนวะ แม่ ออกมาตอนไหนวะนะครับตอนนี้
ปาดเข้าไปกลางลูกนี้สวยเลยครับวีซ่า แต่ว่าเลยไปนิดนึง
วีซ่าบ้างวีซ่าวีซ่า
ยังปาดมาแต่ว่าติดไหมฮะ เป็นลูกเตะมุมของวีซ่าครับ
โอ้ยถ้าดีใจถ้าดีใจยังไงนี่ บอกแล้วต้องมีบอกแล้วต้องมาครับถ้าดีใจของวีซ่าจูเนียร์ครับหนึ่งสามหนึ่งสามครับไล่ขึ้นมา
บี เอ็ม ยังเคลียร์ออกมา
เอาแล้วครับ ไล่ขึ้นมาแล้วครับวีซ่าจูเนียร์ครับไล่ขึ้นมาหนึ่งสามยังมีเวลา
เตะมาใน ตัวลูกนี้กัปตันเก็บเล่น
มีเวลาครับลูกสี่
โอ้โหกัปตันโอ้ล้อมาสวยฮะ
วีซ่า
โอ้ล้อมาลูกนี้สวยฮะเมื่อกี้
หมายเลขสี่ตั้งแต่หมายเลขสี่ลงไปในเกมดูดีขึ้นเลยครับ <laughs> มาอีกแล้วแกโอ้ตัวเล็ก
ลูกนี้ออกหลังฮะ
ไปแล้ววีซ่าวีซ่า
เป็นลูกตั้งเตะของ Arsaipa ครับ
เกม ด้านไกลครับโอ้โห
สองประตูต่อศูนย์อยู่นะครับวีซ่านำ Arsaipa
การกองเวลาแล้วตอนนี้ มาแล้วครับมาแล้วครับแบบกองเชียร์ของเมืองย่าบอกเมสซี่ต้องมาแล้วครับ <laughs> เมสซี่ไม่มาความกดดันยังมีครับ
โยนมาลูกนี้
ได้ไหม
เป้าหมายอยู่ที่คิวครับ คิววิ่งไล่อยู่ครับ
วีซ่า
นานแล้วครับต้องไล่ฮะ
เนี่ยโอ้โหเนี่ยแกตัด
ไม่ไล่ไม่ได้บอลครับ
ได้แกตามอีกแล้วหมายเลขสี่ไม่
วีซ่าบุกขึ้นมาทางซ้ายฮะโอ้บิงเร็วมากครับบิงวิ่งตามอยู่โอ้กดดันได้ทุ่มฮะ
เชิญน้องๆนักกีฬาทั้งสิบทีมครับที่บริเวณสนามสี่ในเวลานี้เลยครับ
เปลี่ยนชุดอีกรอบฮะ
เชิญน้องๆนักกีฬาทั้งสิบทีมครับ
เอาชุด ใหญ่ลงมาฮะ
เชิญน้องๆนักกีฬาทั้งสิบทีมครับ เข้าสู่บริเวณสนามสี่ในเวลานี้เลยนะครับ
เฮ้ยเอาคืนให้น้องหน่อยเว้ย
ยังมีสนามสามยังแข่งขันอยู่สักครู่นะครับ
ฮึบยังโดนโอ้โหโดนนี่บินยังเข้าไปช่วยกดดันได้ครับ ภูลียังจิ้มออกข้างไปครับ ยังตามไปอยู่ครับโอ้โหลูกนี้โดนโอ้โหโดนเขาฮอตครับแต่ว่ายังผ่านหน้าประตูออกไปครับ พออยู่ที่สองประตูต่อศูนย์อยู่ครับวีซ่านำ Arsaipa ครับ
เดี๋ยวรอสนามสามแข่งขันเสร็จสิ้นทุกคู่ครับ จะเข้าสู่พิธีเปิดครับได้รับเกียรติจาก คุณฉันยาเสาวกุลครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองพระบกครับ ให้เกียรติมอบโอวาทกับน้องๆนักกีฬาทั้งสิบทีมครับ ก่อนที่จะเริ่มการแข่งขัน
โอ้สวยครับวินพลิกลูกนี้สวยฮะ วินมองจ่ายเพชรซาลีนาได้ดีฮะ ซาลีนาล็อกเข้ากลางพยายามจะจ่ายจ่ายมาให้ตูนครับ ตูนกลับมาย้ำที่เดิมครับยังได้อยู่ครับ
กับธงชัย
วินมา support วินมาเล่นปีกซ้ายนะฮะใน ช่วงนี้ ตูเล่นกลางซาลีน่าเล่นหน้าครับขวาเป็นจีโน่ โอ้วินชิงเล่นก่อนนะ โอ้โหแต่แฮนด์บอล อ้าวแต่กรรมการบอกว่าบอลทูแฮนด์บินพยายามจะสกรีนครับยังตามไปอยู่ครับ บอลไปที่เต้ได้ครับไปที่จีโน่จีโน่จะเบิ้ลมาให้วินครับแต่ว่าโดนแซวไป เต้ยังอ่านโอ้โหเต้ มาลูกนี้ยังไม่เข้าครับลูกนี้น่าจะติดพิชิตฮะ เป็นลูกเตะมุมของวีซ่าอีกครั้งฮะ บอลล้นมาวินมาเชียร์ฮะวินพาบอลขึ้นมาไปที่ตูนตูนจะย้อนมาให้วินฮะติดอยู่ เป็นลูกทุ่มวีซ่าครับ โอ้โหผ่านไม่ได้ครับวีซ่าลูกนี้อันตรายครับวินต้องดูตัวหลังฮะ อ้าวโอเควินยังตามมาเคลียร์ไปได้ครับ เป็นลูกเตะมุมของวีซ่าฮะ อ้าวอ๋อวินจิ้มไม่ถึงครับเมื่อกี้ ออกหลังไหมครับ ภูริจะให้วินครับแต่ว่าลูกนี้ไม่ตรงบอลอยู่ที่ภูริ วินเบิร์นกลับไปภูริ ลูกนี้จะใส่ก้อยไปให้ตูนตูนยังจิ้มไปให้จีโน่ได้ครับจีโน่จิ้มลูกนี้ยังไงฮะยังปั๊มกันอยู่ตูน ถ่ายไว้ได้สวยครับตูนถ่ายไว้ให้จีโน่ได้ดีฮะ จีโน่โยกมาลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตูอ่านได้ดีครับ
เอาหมดเวลาครับเชิญนักกีฬาทั้งสิบทีมครับ
หมดเวลาการแข่งขันครับ
นี้นะครับ เชิญน้องๆนักกีฬา
Arsaipa แพ้ไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะฮะ
นะ
เดี๋ยวรอชมกันอีกแมตช์นะฮะประมาณเที่ยงครับจะเจอกับ สวัสด์แคทครับ
ในสนามเรียบร้อยครับเชิญน้องๆนักกีฬาทั้งสิบทีมครับ
กลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ